ก็ได้มีการเกิดเหตุยิงกันนะครับนอกสถานบันเทิงที่บ้านไทยจังโดนอำเภอสะเดาจังหวัด songkhla มีผู้บาดเจ็บสาหัส1 รายด้วยกันครับ พลตำรวจตรีวราเวชาภินันท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด songkhla พร้อมด้วยพันตำรวจเอกธนวัฒน์เซงซุยผู้กำกับการสืบสวนสภ.จังหวัด songkhla และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้เร่งรัดสืบสวนติดตามจับกุมคนร้ายนะครับที่ลงมือก่อเหตุพร้อมแถลงข่าวปิดคดีซึ่งจากการสืบสวนและก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าคนร้ายที่ร่วมกันก่อเหตุคือนายชัยรัตน์หรือหูจุนซักอายุ 39 ปีและนาย กรณารากิจหรือเอิร์ธนะครับสุริยะโชติอายุ 33 ปีเจ้าหน้าที่ได้รวบรวมหลักฐานแล้วครับ
กระทั่งศาลจังหวัดนาทวีอนุมัติหมายจับทั้งสองรายข้อหารวมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา มีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต แล้วก็พาอาวุธปืนไปในเมืองหรือว่าหมู่บ้านหรือว่าทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต และไม่มีเหตุอันสมควร และรวมกันตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต ต่อมานายชัยรัตน์จุนซัก แล้วก็นายกฤษรากิจสุริยโชติก็ได้เข้ามอบตัวพร้อมกับแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วก็ข้อสู้คดี พร้อมนำของกลางอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุรวมทั้งกระสุนปืนขนาด.45แล้วก็ปลอกกระสุนปืนขนาด.45จำนวน2ปลอกมาด้วยค่ะ
ส่วนประเด็นการก่อเหตุนะครับเกิดจากนายยงยุทธเรื่องรุนคนเจ็บเนี่ยพร้อมด้วยเพื่อนอีกคนก็ได้มานั่งกินที่ร้านนะครับแล้วก็ที่ร้าน Liberty Club ด้านนอกต่อมาทางร้านได้ปิดบริการแต่นายธีรยุทธเรื่องนุนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยต้องการนั่งดื่มต่อเจ้าของร้านจึงได้เชิญตัวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตำบลนาบอนให้ออกจากร้านจึงเป็นเหตุในทะเลาะวิวาทกันโดยทั้งสองสารภาพว่าเมานะครับขาดสติและเป็นคนก่อเหตุชักปืนยิงก่อนจนมีคนบาดเจ็บดังกล่าวพันบือก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้เวลาเพียง10 ชั่วโมงในการจับกุมผู้ก่อเหตุถึงแม้ผู้ต้องหามามอบตัวแต่ด้วยวัตถุพยานและก็กล้องวงจรปิดก็สามารถมัดตัวผู้กระทำผิดได้อย่างแน่นหนาทีเดียวครับ